สวัสดีค่ะตอนนี้อยู่ที่หนองปลานะคะสุคินติด
งานน่ะงานกะกมิว งานกำนับป่วยอยู่ไรเลย มาเล่ามาใส่
สุคินติด <laughs> คือตอนนี้นะคะอยู่
ยิมะ งานน่ะป่วย งานน่ะป่วย
อ๋อแสดงว่าปางนอกเขาตึงว่า
อยู่ที่หนองปลาเนาะที่
กัง
เขาไปอีน้องกันหมด
เขาจะมีสอง
ยังกะชิ
อ่ะนั่นนะ
ที่นะคะ แบบข้างนอกแล้วก็ข้างในนะคะ
เป็นมาเลยเจ้าเย่ กากาท่านมา
แล้วก็ตอนนี้เราอยู่ที่หนองใหม่เนาะ
เนี่ย အဆင်ပြေ မှာရ
นี่เจ้าเย่จีจีไรเดียว
<laughs> หนองพี่ใหม่ <laughs> ไม่ใช่หนองใหม่นะคะอันนี้คือถ้าเรากินของกินเสร็จแล้วกินกับข้าวเสร็จแล้วเราก็จะไปลุยหนองกันนะคะ
ดีมา ตามีมีตาปิดตาละมือว่าไรมาเลยมา มาใส่เลยมา
ทุกคนก็จะไปว่าย
လူမှုအစင်း တော့
เอ้มาซัง
น้ำออกกำลังกาย กินเสร็จแล้วก็ <laughs> ค่ะก็มากับพี่ๆนะคะ
ไปส่วนอาเซนเตอร์อะ ตุงเต็นนะ
พี่ๆทุกคนเนาะ พี่
ปลาหมึกเนี่ยมันดูสั่ง
ปามือสั่งสั่ง
พี่อะไร พี่อะไรต้องไปดู
เออ
ที่สั่งเนาะตาไปหนักไว้เลยอยู่แล้วมาเลย
นะคะว่าพี่อะไรมากับสาวๆหนุ่ม หนุ่มๆสาวๆนะคะ
อืม
กับใครมั่งมากับใครมั่ง
เพิ่มมาตั้งไหนอ่ะ
ค่ะ ก็ตอนนี้ก็มากับ
กับสาวๆนะคะพี่นี่เรน
อืมค่ะ
พี่นี่เนาะค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มีค่ะ
พี่หลงนะคะ แล้วก็พี่ทราย <laughs> พี่ชาย
พี่ชาย
เพื่อนพี่ชายหลวง
พี่ชายหลงนะคะ
<laughs> พี่ชายหลวงเนาะ
แล้วก็นี่สามสามใส่ใส่ว้ายพี่สามสามหาย <laughs> สองนิ้ว
ဟယ်လို
ค่ะ ตอนนี้อยู่ที่หนองปลาเนาะ
นี่
အော်ဟယ်လို
เรามาเจอกันได้ไง
คือเราไปทำบุญมานะคะไปทำบุญที่วัด
มาอยู่เมืองเฮาเลยเดี๋ยวฟังจือมันเลยไอ้ยีเออ
เจงคุมเนาะ แล้วก็แล้วก็มากินที่หนองปลาเนาะมา กินข้าวนะคะ
ผมไหนเนี่ยแต่ว่ามันอยู่ข้างในกันมันอยู่ข้างนอกกัน
นี่ เมนูนะคะ เราสั่งไปแล้วเนาะ <laughs> เมื่อกี้
เจ้ามันก็เป็นขืนเงี้ยจ้ะปีนี้
ดูอะไรมั่ง
အော် ကျ
ฮะนี่นี่
เออเป็นตังอ่ะ
คนเจงตังอ่ะ
อันนี้คือ
อืม
အော်
ร้านอาหาร
ยามไหน
กิน
เขาจะว่าซูคินติงาการซาเต้าทรายนะคะ
ปันก่อนหันว่ากำคืนนะ กำคืนเขากับมันกำมันเนื้อกับมันซอรี่นะ
ก็จะมีแบบนี้เนาะโอ้เขามีภาษาไทยด้วย
အော်အော်
เอ่อเป็ด
အော်အော်ရ ရရ
นี่นะ
เป็ดปักกิ่ง
เอาเป็ดปักกิ่ง <laughs> กำลังคิดอยู่
เขาเขาเอาไปใจเลย แต่แต่เป็น
ไก่ปิ้งนะคะ
พัน
အော်အော်
เจียดกินเนาะ เอ่อ ไก่ทอดเนาะ
อ่า
แล้วก็ไก่
เออน่ะมันมีกันนั่นกัน
ไล่น้ำ ไก่ไล่น้ำ
ไก่ใต้น้ำว่ะใต้น้ำเหรอ
ไก่ไล่ ไล่หรือว่าใต้
ไก่ใต้น้ำยังไงนะ
อ่า
ไก่ไล่น้ำ
ใจในอันติกัดผ้าเนี่ยขายข้าวซอยกับผ้านะนะอันนั้นเป็นน้องใจอีนายอ่ะ
อุ้ยก็มีไก่ไล่น้ำด้วยอ่ะ หมูย่าง หมูสามชั้นทอด
เขาขายก็
เมนูที่นี่อร่อย
หมู
มาแล้วมือเราก็กัน
ทั้งนั้นเนาะ
ซ่าใช่อร่อยอร่อยเนื้อหมูเนื้อ
นั่นเนี่ยเนาะมันหันแบบ
เสียงไหนเสียงไหน
วัวก็มี
เนื้อ
เชียง
เนื้อหมูก็
วัวมีเนื้อ
กัดผ้า
มี
หมูมี
อันตีดั้งเดิมตีขายปลาเผาเนี่ยตึงสามเชียงอ่ะเป็นพี่น้องกัน
มีมีมีเจเจเลยโอ้ไม่ใช่มี
จะนะอ๋อใจเนาะ
มีเยอะมาก
สามเสียง
เมนูมี
เออ
จูนั่นนะ
เยอะมาก
มี
เออเป็นพี่น้อง
ใจ
มีกุมเยาวาจ้ามีเจเจ
ทั้งเซ็งนะเป็นพี่น้องทั้งเซงน่ะตึงว่า
ก็มีมีทุกอย่างไง
ทุกอย่าง
<laughs> มีทุกอย่าง
ตึงผัดปู เป็นเจอคือภายในเป็นเจอคืออีนายภายในเป็นเจอ
นี่ อุ้ยนี่อะไรผสมกันเนาะ
อืม
ว้าว อุ้ยพี่อันนี้เป็นอะไรอ่ะ
เออ ใจปีนี่เหมือนเหมือนพี่น้องเฮ็ดเนี่ยน้อง
ปลา มะลา
อืมประมาณละ
ปลามะลาว่ะ
มันจะว่าอ่ำนี่นะมันกะเรื่อยๆแล้วกินกูวัน
อุ้ยกุ้ง
เออของวันนี้
กูวันสิอย่าเออเดี๋ยวก็มันเฮือนะรู้เฮ็ดพักเนี่ย
เหมือนเหมือนตังเขานั่นน่ะนั่นอันเสียงอันเขาไปนะอยู่ขวามือ
ปลาอุ้ยอันนี้เป็นอะไรพี่
กว่า
เสียง
ผัก
มือเออช่างในหมดเออ
ปันหนึ่งน่ะอันนั้นเขาออกเออเหมือนตังอ่ะ
บุ้ง ทอดกรอบ
เขาเอาเออแต่ว่าเขา
อืม
อืม
หลังๆมานี่
ซ้ำ
น่ากินนะเนี่ย
อันใหม่ขึ้นมาเซ็งๆเนาะอย่าซ้ำ
นี่
เออ
สวยๆแบบนี้นะนี่เป็นข้างนอกนะ
เขาซ้ำ เอ่ออีปู
อันนี้เป็นข้างในนะ
ปตาหอม
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวนะคะต้องปั้นปั้น
เหนียว
เข้ามาตาม
ปั้น
เข้ามาตามพัก
ทางมา
เหมือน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 จึงเรียกในมันย้ำอยู่ในอัน
มาเตอ
ต้องต้องต้องกินข้าวเหนียวแหละ
น่ะจัดเจงน่ะเนี่ย
เออหนอเชงเล็กหนอ
เออ
เขาตั้งสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมทองคำ
อ่ะเขาตั้งอันสามเหลี่ยม
สามเหลี่ยม
น่ะ
ทองคำมันเกกา
ทองคำน่ะ ไหลวะ
มาทางเนี้ยน่ะ
นี่อันนี้โคกเรานะคะเราเพิ่งเห็นเลยเนี่ย
สามเหลี่ยมทองคำเข้ามาเมืองคงนะนะ
นำมาจากประเทศ
เออ
เอาคำเฮอหรอพวกนั้นเนี่ย
ลาวแน่เลยค่ะ
ข้ามเฮือกันนะ
ใช่แล้ว เอ้ยแต่ว่า
เอาคำเฮอนี่
ฮะ
อันนี้มันแบบอันเนี้ยมันเป็น
มันผ่านศุลกากรนั่นนี่เนาะ
เออ
ของมันของไทย
คิว อาร์โค้ด
เออไทยเขา
เนี่ย คิวอาร์โค้ดเนี้ย
มันจะเมีย
เอามาอะไรเนี่ยมันผ่าน
แปดแปดนี่
เพราะว่า
ศุลกากร
เป็นของไทยน่ะ
เพราะว่าในประเทศเมีย
คำเฮอ
อ๋อ
คิว อาร์โค้ดน่ะ
มันเหมือนภาษาไทยแต่ได้เนาะ
อืมเราก็หกไว้เลยนี่นะ
คล้ายๆภาษาลาว
ภาษาไทย
คล้ายๆกัน
คล้ายเองไหมคะ
ไปยึดอันน่ะ
คล้ายเองไม่กินข้าวเหนียวกับน้ำ
อันน่ะไฟเซอร์นี่มันจะลูกค้าอะไรเงี้ยเนาะ
<laughs>
จริงนะ
ลาวเป็นสังอ่ะใจเมือง
นี่นะคะข้าวเหนียว
กับข้าวยังไม่มา
ไทยกันอะไรอยู่
คือเขากับข้าวไม่มาแต่เขาเอาข้าวเหนียวมาเสิร์ฟก่อนนะคะนี่
ไปเจอมันถึงสหรัฐนะ
อร่อยอร่อย
เออ
กินกับน้ำโคกก็ได้อะ
กินให้พี่ๆเขาตัวอย่างให้ดูนะคะ
อันตีห้าอันตี ของเมืองเคนเข้าที่เมืองเคนอันตีเข้าสีเรา
กินกับกินกับน้ำ
เมืองวานเชียงรายเป็นกัน
เออ
ต้อง
ทั้ง
ซิโนแวคเลยเนี่ย
ต้องมีเอ่อเกลือด้วยเนาะ
ซิโนแวคอ่ะ
เมื่อ
อืม
เออซิโนแวคก็จะ
เมื่อเมื่อดูอ่อนอะเหมือนหน่อยอะ
กินขนมเกลือ
ให้ให้ฉีดวัคซีนเนี่ยของเนี่ย
ไม่เคย
ข้าวเหนียวหมูปิ้ง
อ้าม
อ๋อเนี่ย
กรอบไหมพี่
เอาเลยไปก็อยู่เลย
กรอบนุ่ม
<laughs> นุ่มไหม
ไปที่เข้ามา
อืม
<laughs>
แล้วเขาก็
นี
เออหาเอาเล่จอยเลยปะ
่ หมดเก้งนะคะนี่หมดเ
อืมในหนอมันเป็นเงินกองกลางแกอะ
เป็นเมืองอิน
ล
ซื้อแทงปอง
เลยนะ
ย
เงินกองกลางอันมือ พี่นะพี่ช้างสมมติจะปีนี้
<laughs> ใจเราตอนนี้เรากำลังจะกลับบ้านนะคะ นี่เจ๊ขวาซิ่ง โอ้ยผม
เราก็กลับมาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้คือ
ใช่ค่ะ
ก็เอ่ออะไรนะ
ไป ไปหนองปลามานะคะไปทำบุญแล้วก็ไปหนองปลาอีกนะคะ
ใช่ใช่ไปหนองปลา
คือ
ค่ะก็ไปแลกเปลี่ยนความรู้กันนะคะกับพี่เนาะนินินนะคะแล้วก็
ค่ะ พี่ใจหลงใช่
พี่สามสามใจจ้าเอ้ยใสๆนะคะเนาะก็ช่องเนาะช่องของ
ใส่ใส่
พี่นินินอินเมียนมานะคะแล้วก็ช่องของสองหนุ่ม
ใช่ค่ะ สองหนุ่มพาเที่ยว
พาเจอาร์เอ้ยสองหนุ่มพาเที่ยว
โอเคอ่ะ
เจ อาร์ เนาะ
ใช่ใช่
แล้วก็ใจหลวงนะคะเรียกอันเข้าห้องไว้ก็ สะยังเหรอ
อืมอันจือเออเป็นจือมัน
พี่ใจหลวงงานเนาะ อ๋อจังมานะอันใจหลวงก็วะเรียกว่าใจหลวงก็วะ
เออเป็นจือมันแก อืม ใจจือไตเขาเป็นจืออีจือมันเป็นจือหนึ่งอ่า
อ๋อ อ๋อจือจือใจเนาะเป็นใจหลงเนาะอ่าใจหลงนะคะพี่หลงเนาะ
เออ ใจลงจือพี่เนาะ ใช่ค่ะ
ก็ พาไปเลี้ยงด้วยนะคะ <laughs> คือเราไม่รู้หรอกเนาะเราไปกินแล้วก็แบบเออพาไปเหมือนกับว่ามีเงินกลุ่มเหลืออะไรอย่างนี้นะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
คือพาไปเลี้ยงนั่นเองนะคะก็เลี้ยงละสมควรนะต้องขอขอบคุณมากๆนะขอให้เจ้าภาพจงเจริญนะคะเนาะขอให้ทุกคนนะคะจงเจริญเนาะขอให้ทุกคนเอ้ยขอให้ทุกคนนะคะก็ เจริญก้าวหน้าเนาะขอให้เฮงรวยๆต่อไปนะคะมีแล้วให้มีอีกแบบนี้นะคะเนาะโอเคค่ะเราก็จะขอตัวลาไปก่อนเนาะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ใช่ค่ะ กดไลค์กดแชร์
subscribe น้องหอมเชียงตุงด้วยนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนเนาะ
มือกด
มุกก่อนนะไปละค่ะ <laughs> บ๊ายบายสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ มือมือก้อน เอ้ย มือเมยนะคะ
พักกองกับมั่งเนาะ